สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube และ Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณพี่น้องได้หลายที่ทักทายซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอเป็นแฮงใจ ขอบคุณได้หลายพี่น้องขอบคุณพิเศษ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นจังใดแน่เมื่อคืนนี้เพิ่นทำการแสดงอยู่ทางกุมภวาปี ทางอุดรธานี พี่น้องได้ไปหาลูกสาวบ่น้อค่ะ ได้ไปทักทายได้ไปม่วน ได้ไปออนซอนนำเพิ่นบ่ทางอ่าอุดรเมื่อคืน ผู้ใดได้ไปจังใดทักทายกันนะคะเว้าสู่กันฟังพิมพ์ข้อความแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะเว้าถึงลูกสาวก็ต้องเปิดการแนมเห็นมื้อนี้เนาะสำหรับคลิปแรกจากสาวน้ำยืนนะคะ ไปซ่อมเบิงลูกสาวสันแล้วพี่น้องไปจอบซองลูกสาว ทางอุ๋งอิ๋ง รัตนาพรเพชรบ้านแพง ทางเฟซบุ๊กของอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะโพสต์ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่คือเก่าเหมือนเดิม หลังจากที่เมื่อคืนก่อนนี่แม่หน่อยก็บ่สำบายเด้พี่น้องแม่หน่อยบ่สำบายบ่ได้เฮ็ดมาลัยที่เป็นมาลัยหลักๆ ที่พ่อพ่อแม่แม่โอนโอนมาลัยน้ำใจให้อีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะ เพิ่นบอกว่าเลื่อนมาเป็นเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้อายะเลยค่ะ พี่น้องบัดตานี่พออ่าเลื่อนมาเป็นเมื่อคืนนี้เนาะหลังจากคืนก่อนน่ะบ่ได้เฮ็ดนะคะ ขนาดบ่ได้เฮ็ดก็มีพี่น้องไปให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แต่ว่าร่วมตอนมาใส่เมื่อคืนพี่น้องป๊าดแหมติดแฮชแท็กยาวเหยียดเลยทีเดียวนะคะ ส่งงานวันนี้ขอบพระคุณที่เอ็นดูหลาฮักแพงหลาตั้งแต่มือแรก จนฮอดมื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่กะฮักแพงหลาอยู่ตลอด มื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหลาหลายอีหลีจ้ะขอบพระคุณที่บ่ถิ่มบ่ปาหลามื้อนี้หลามีความสุขอีหลีจ้ะขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลาขอบพระคุณโอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนหลาขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชย่าสุภาพลุงอำนาจ วงสาวน้อยที่มอบโอกาสให้หลาขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ฮักแพงหลาเด้อจ้าเพิ่นว่านะคะบัดตานี้ติดแฮชแท็กติดแฮชแท็กไปใส่แน่แฮชแท็กพ่อร้อยนี่เห็นอยู่พ่อร้อยนี่ที่ว่าสอบนายร้อยติดนะเนาะสอบนายร้อยได้นะนะคะอ่าสาวน้ำยืนเข้าใจว่าน่าจะเป็นอ่าเพิ่นเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นตำรวจอยู่แล้วแม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าเขามีสอบสอบแบบเป็น จากชั้นประทวนจั่งซี้บ่ ไปเป็นนายร้อย หรือว่า หรือว่าลูกเพิ่นสอบนะคะ ก็บ่ ก็บ่แน่ใจ แต่น่าจะเป็นโตเพิ่นเอง คือสอบไปเป็นนายร้อยหลังจากแบบ เขามีอยู่บ่พี่น้องแบบนี้ สาวน้ำยืนบ่แน่ใจ เอาผู้ใดมีข้อมูลหม่องนี้ก็พิมพ์บอกสาวน้ำยืนแล้วกันเนาะ น่าจะเป็นเพิ่นเป็นตำรวจอยู่แล้ว แต่เป็นตำรวจที่แบบบ่ได้ติดยศนายร้อยนั่นนะ พี่น้องแม่นบ่ เขาเอิ้นชั้นประทวนบ่หรือจั่งใด เขามีการสอบไปเป็นนายร้อยได้อยู่บ่คะ หรือจั่งใด <laughs> เพราะว่าในรายละเอียดคลิปนี้เราบ่รู้ แต่ว่าได้ยินแต่เพิ่นบอกว่าถ้าสอบได้เพิ่นจะอ่าให้อีหล่าเออ หนึ่งหมื่นจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็เลยได้เอามาให้อีหล่า แล้วก็เพิ่นบอกว่าไปปฏิบัติหน้าที่แล้ว อยู่ทางหนองบัวลำภูอิหยังจั่งซี้นะ น่าจะเป็นการเลื่อนไปแบบนั้นบ่คะ สาวน้ำยืนบ่มีข้อมูลหม่องนี้นะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าในคลิปเนาะ พี่น้องลองคอมเมนต์มา แต่ว่านี่เพิ่นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล พี่น้องที่เพิ่นเว้าเพิ่นขอแล้วเพิ่นได้ อ่า เพิ่นก็เฮ็ดตามคำเว้าคำว่าเพิ่นเนาะ โดยความว่าฮักแพงอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เป็น เอฟ ซี ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้อง แต่ตรงนี้ก็บ่ได้ให้พี่น้องงมงายอิหยังนะ เพียงแต่ว่ามันเป็นความสบายใจ อ่า ของ ของผู้ให้ อ่า ของผู้ให้ ของคนที่ฮักกัน อืม ของคนที่ฮักแพง ก็เว้าสู่กันฟังเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่แม่นว่า อ่า ให้พี่น้องมางมงายมาอิหยัง เพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปอยู่แบบ แบบประมาณว่า ถ้าว่าซั่นขอนำแหน่จั่งซี้ อันแบบนี้น่ะสาวน้ำยืนบอกตรงๆนะว่า มันเป็นแบบเหมือนกับฉันไม่เชื่อ แต่ฉันให้ขอนำแหน่ถ้าว่าซั่นจั่งซี้ ก็คือถ้าคุณไม่เชื่อ ถ้าคุณไม่เนี่ย มัน มันอธิบายยากพี่น้อง พี่น้องเคยเขาเคยได้ยินบ่ว่า สิ่งต่างๆเนี่ยมันต้องดวงสมพงษ์บุญ บุญวาสนาสมพงษ์นำเด้พี่น้อง บ่แม่น แม่นติจั่งซี้นะ แบบเหมือน เหมือน เหมือนประชดบ่ แม่นติ ถ้าว่าซั่นข้อยขอนำแหน่ อิหยังจั่งซี้ มันก็บ่รู้นะ ก็บ่รู้นะนั่นนะ แบบมัน มันไม่ได้ออกมาจาก จากความรู้สึกของจิตใจนะพี่น้อง มัน มันอธิบายยาก เข้าใจบ่พี่น้อง จัก จักสิอธิบายจั่งใด อันผู้มาคอมเมนต์สาวน้ำยืนเนาะ ก็คือสาวน้ำยืนก็บอกว่า ถ้าเฮา ถ้าเฮาบ่มัก ถ้าเฮาบ่เชื่อ ถ้าเฮาคิดว่ามันงมงาย ก็แค่เลื่อนผ่าน บ่ฟังสาวน้ำยืนเว้าก็ได้ อ่า แต่ถ้าผู้ใดแบบฮักแพงอีหล่าอุ๋งอิ๋ง มันสุดแล้วแต่บุคคล อ่า หม้องนี้ อธิบายแบบนี้แล้วกันเนาะ ในเรื่องของพ่อร้อยเด้อค่ะ มื้อวานนี้ที่ว่าเอาเงินมาให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง หนึ่งหมื่นน่ะนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็เป็น เป็นความฮักแพง เป็นกำลังใจหลายกว่าเนาะ สาวน้ำยืนว่ามัน มันเกิดจากจิตใต้สำนึกของ ของ ของแต่ละคน อ่า คือฮักแบบใด ฮักแบบใดล่ะ คุณ คุณฮักแบบ แบบออกจากใจหรือเปล่าจั่งซี้นะ สาวน้ำยืนว่าคนที่เข้าใจสิเข้าใจสิ่งที่สาวน้ำยืนเว้าอยู่แบบ เออ เนาะเว้าไปแล้วก็มันอธิบายยากเรื่องนี้ผ่าน ผ่าน ผ่าน อ่ะ เพราะว่าสาวน้ำยืนมาเห็น มาเห็นใต้คลิปแบบประมาณเหมือน ไม่แน่ใจว่าอารมณ์ประชดหรือว่าอารมณ์อยาก อยากสัมผัสความรู้สึกที่แบบว่าได้รับจริงๆคือคนอื่นบ่น่ะนะ เพราะว่าแม่นติ ถ้าว่าซั่นให้ขอแน่นะจังซี้นะ ให้ขอนำแน่นะจังซี้นะ คืออารมณ์ประมาณ สาวน้ำยืนอ่านแล้วมีความรู้สึก เอ๊ะ ประชดหรือเปล่า หรือว่าอยากได้อีหลี อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าสาวน้ำยืนว่าหม่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับ กับแต่ละคนเนาะ กับแต่ละคนนะ เอา เอาเว้า เว้าเรื่องแฮชแท็กต่อ ติดแฮชแท็กกำลังใจหน้าฮ้าน แฮชแท็กพ่อนรงค์ แฮชแท็กพ่อสงวน แฮชแท็กพ่อฮักเยอรมัน แฮชแท็กไลฟ์สดพ่อยุทธ แฮชแท็กแม่ฮักอรุณธร แฮชแท็กพ่อกำธร แฮชแท็กพี่บุ๋มบิ๋มเอ็ม แฮชแท็กกำลังใจคนเก่ง แฮชแท็กพ่อชัยวัฒน์ แฮชแท็ก เอฟ ซี ไต้หวัน แฮชแท็กแม่จิราพร แฮชแท็กพ่อ อ่า วันชัย แฮชแท็กแม่ประภาพร แฮชแท็กตุ๊กตาด้านหน้าเวที อุ้ยนี่ ตุ๊กตาตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง สาวน้ำยืนยังแอบไปทักลูกสาวอยู่เลยเนาะ ว่าตุ๊ก ตุ๊กตาสี สี สีแดงน่ะเนาะ ตัวใหญ่กว่าคน <laughs> ยังแอบไปทักลูกสาวอยู่เลย อ่า แฮชแท็กมาลัยด้านหน้าเวที นะคะ แล้วก็มีต่อเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง อ่า แล้วก็เป็น แฮชแท็กขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีที่มอบให้หลา และก็สิ่งของมากมายที่มอบให้หลาเด้อจ้ะ อีหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้ะ เพิ่นว่าเนาะ แล้วก็มื้อนี้มีนัดหมายนำได้ซุมื้อนี้ หลังจากขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ก็จะเลือกรูปตาฮักตาฮักของเจ้าของ มานัดหมาย มานัดหมายพี่น้องไปพ้อกัน มื้อแลงพ้อกันอยู่วัดหนองสิม ตำบลสะอาดสมบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด อย่าลืมมาให้กำลังใจหลาแน่เด้อจ้ะ เพิ่นว่านะคะ อ้าว สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดหนองสิม ตำบลสะอาดสมบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ไปเป็นกำลังใจให้ลูกสาว ไปเป็นกำลังใจให้อีหลาอุ๋งอิ๋ง ไปเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปกันหลายๆพี่น้องคะ ไปกันหลายๆเนาะ บ่เป็นศาสตร์อายะเราบ่ตอนนี้ <laughs> ไปเป็น ไปเป็นกำลังใจหลายๆแล้วกันนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อ เปิดการแนมเห็นคลิปแรก มาทักทายกันพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้ พิมพ์ทักทายกัน แสดงความคิดเห็น ซอยเบิง ซอยแชร์คลิปวิดีโอนะคะ ขอบคุณหลายๆอีหลี อยู่ดีมีแห้ง หักแพง แบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ